สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องบอยพระบ้านพระเหมาราคาหลักร้อยมาใน อี พี ที่ ห้าร้อยสามสิบสี่นะพี่นะห้าสามสี่แล้วนะครับวันนี้มาราคาหกร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับ ชมแล้วชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะฮะพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับนะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับหรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะพี่นะ ขออนุญาตแจ้งพี่ๆที่ติดต่อเข้ามานะครับเนาะอยากจะรบกวนพี่ๆด้วยนะครับว่าให้แจ้ง อี พี ด้วยนะพี่นะ อี พี ที่เท่าไหร่หมายเลขของพระที่เท่าไหร่นะครับเนาะเวลาค้นหาเวลาจะส่งจะได้ไม่ผิดพลาดกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มชิ้นแรกเลยนะพี่นะหกร้อยบาทนะฮะ เป็นเบี้ยแก้นะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะเป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้หุ้มมาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับหกร้อยบาท รายการที่หนึ่งนะฮะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะหกร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นพระพุทธนะฮะ องค์นี้นะครับเป็นพระพุทธนะฮะนั่งห้อยขาแบบนี้นะพี่นะ เนื้อเป็นโลหะนะครับนะ รายการที่สองนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ พระสมเด็จนะฮะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองนะพี่นะ ด้านหน้าฝังหมุดนะครับด้านหลังเป็นรูปศาลาแบบนี้นะพี่นะ ด้านหน้าฝังหมุดสองเม็ดนะฮะ รายการที่สามนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่ครับ องค์นี้เป็นพระอุปคุตนะพี่นะ อุปคุตนะฮะ เนื้อเขาไปทางแร่นะพี่นะ เนื้อน่าจะเป็นแร่นะฮะ เนี่ยเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สี่นะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระไพลีพินาศนะพี่นะ ชิ้นนี้นะฮะ พระกิ่งไพลีพินาศนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เลยนะฮะ มีพายเงินขึ้นคุมทั้งองค์แบบนี้นะครับพี่นะ รายการที่ห้านะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ ชิ้นนี้นะฮะ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่หกนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ ชิ้นนี้นะฮะ ท้าวเวสสุวรรณขนาดตั้งบูชานะพี่นะ องค์นี้องค์ใหญ่นะครับนะ องค์ใหญ่เลยนะฮะ รายการที่เจ็ดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมโบราณนะฮะเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ รายการที่แปดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ พระปิดตานะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเหรียญนะฮะเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลปีหนึ่งเก้านะพี่นะ องค์นี้มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับ รายการที่เก้านะฮะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะชิ้นนี้นะฮะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนะรายการที่สิบนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ เหรียญหลวงปู่ศุกร์นะพี่นะชิ้นนี้นะฮะมาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้นะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ศุกร์สองสี่หกหกนะครับนะเหรียญเก่าเหรียญลึกเลยนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ เป็นพระขุนแผนนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบเหลืองนะครับ องค์นี้จับขอบมาสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการที่สิบสองนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระ <coughs> เนื้อเมฆพัดนะพี่นะ วัดอนงนะฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ ด้านล่างมีจานนะพี่นะ รายการที่สิบสามนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระเนื้อชินเงินนะพี่นะ ชิ้นนี้นะฮะ พระพุทธชินสีนะครับ อันนี้ขึ้นวัดใหญ่นะฮะ พระพุทธชินสีเนื้อชินเงินนะพี่นะ รายการที่สิบสี่นะครับ หกร้อยบาท คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สิบสี่นะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ องค์นี้นะฮะ เนื้อโลหะสีทองนะครับ นั่งคุดนะฮะ ด้านหลังมียันหล่อนะพี่นะ รายการที่สิบห้านะครับนะ สมเด็จนั่งคุดนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะชิ้นนี้นะฮะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ องค์นี้นั่งกระเช้านะฮะลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบหกนะฮะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระมเหสวนนะพี่นะองค์นี้นะฮะพระมเหสวนเนื้อชิ้นเงินนะครับ พิมพ์กลางนะพี่นะสวยๆเลยนะฮะคมมากนะครับนะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ หกร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดนะฮะสวยๆแบบนี้นะพี่นะหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเหรียญพ่อหลุ่นนะครับเหรียญพ่อหลุ่นเก้ายอดนะฮะนะฮะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อเป็นทองแดงนะครับก็ไหลทองเดิมๆเลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะฮะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับ พระปิดตานะพี่นะชิ้นนี้นะฮะปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ รายการที่สิบเก้านะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นเหรียญนะฮะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะพี่นะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณนะครับ รายการที่ยี่สิบนะพี่นะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ ชิ้นนี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ พระกิ่งครึ่งซีกนะฮะ หลังระฆังนะพี่นะ องค์นี้รอยจานทั่วทั้งองค์แบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รอยจานแน่นๆเลยนะฮะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะ ชิ้นนี้นะฮะ หน้าตะกแตนเลยนะครับนะ หน้าตะกแตนแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างมีรอยจานนะฮะ เนื้อเป็นโลหะสีทองนะครับนะ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นเหรียญนะฮะ ชิ้นนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ เหรียญกลมนะครับ มาพร้อมตลับนะฮะ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญอาร์มนะพี่นะ เหรียญอาร์มพรมสีหน้านะฮะ ขอบหนาๆสวยๆนะครับนะ เหรียญนี้มีจานนะพี่นะ มีจานตรงกลางนะฮะ เนี่ยผมพยายามจะ ให้เห็นรอยจานนะพี่เนาะ นี่ครับ อ่ะ สวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ <coughs> เหรียญหลวงปู่เอี่ยมสีเงินนะพี่นะ องค์นี้มาพร้อมตลับนะฮะ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นะ เหรียญข้าวหลามตัดนะฮะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณนะฮะ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ พระเมฆพัดวัดอนงนะฮะ องค์นี้เป็นเขาเรียกพิมพ์พระพุทธหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่นะ เนี่ยมีรอยจานสวยๆแบบนี้นะครับนะ เนื้อก็เขียวนะ เขียว เขียวเหลือบๆนะพี่นะ องค์นี้มีปิดทองด้วยนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ หลวงพ่อเงินนะฮะชิ้นนี้นะครับนะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะปิดทองมานะครับนะทั่วทั้งองค์แบบนี้นะฮะ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ พระสมเด็จนะพี่นะสีทองสวยๆแบบนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นชฎานะพี่นะ เนื้อเป็นโลหะสีทองนะพี่นะหนักๆแบบนี้เลยนะฮะ <coughs> รายการที่ยี่สิบเก้านะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะชิ้นนี้นะครับ พระปิดตาเนื้อโลหะแห้งๆแบบนี้นะพี่นะ น่าจะเป็นสำริดนะครับ รายการที่สามสิบนะฮะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระกิ่งนะฮะ ชิ้นนี้นะครับนะ เป็นพระกิ่งนะครับ ลมดำมาแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆเลยนะฮะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบสองครับ <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะพี่นะชิ้นนี้นะครับ เหลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะฮะ รายการที่สามสิบสองนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบสามครับ เหรียญเต่านะพี่นะ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ปลดหนี้นะฮะ องค์นี้นะครับ เนื้อแบบผิวแบบเดิมๆเลยนะพี่นะ ผิวไฟเดิมๆเลยนะฮะ ส้มๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมตลับนะพี่นะ รายการที่สามสิบสามนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ หลวงปู่ทวดนะพี่นะ ชิ้นนี้นะฮะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับ ด้านหลังตอกคุดนะฮะ รายการที่สามสิบสี่นะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะ เป็นพระกิ่งนะครับ ชิ้นนี้มาพร้อมตลับนะฮะ รายการที่สามสิบห้านะครับ หกร้อยบาท ครับก็จบไปแล้วนะพี่นะ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสามสิบสี่นะครับราคาหกร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับชมแล้วชอบนะสนใจชิ้นไหนองค์ไหนยังไงนะครับพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะฮะ ศูนย์หกหนึ่งสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับหรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ